นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่บางทีพนักงานในทีมเราอาจจะไม่เข้าใจแต่คนที่เป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจเพราะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องช่วยองค์กรหารายได้ให้กับองค์กรเข้าใจคำหมายไหมนะการที่คุณจะหารายได้คุณจะสร้างรายได้เนี่ยคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำทุกอย่างให้ตอบโจทย์ลูกค้าซึ่งลูกค้ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปลูกค้ามีพฤติกรรมหลายอย่างลูกค้ามีพฤติกรรมนะครับตามนะหลักสำคัญอย่างเช่นโซเชียลบ้างนู่นนี่บ้างเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคว่าสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะผลิตให้กับลูกค้าทำไมเราต้องผลิตแบบนี้ลูกค้าต้องการแบบนี้ พนักงานอาจจะมีความรู้สึกโอ้มันยุ่งยากนะทำไมลูกค้าเองเนี่ยเรื่องเยอะทำไมลูกค้าต้องการนู่นนี่นั่นนั่นคือพนักงานในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการเราต้องให้กำลังใจลูกน้องเราว่านะต้องตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้าเขาต้องการแบบนี้พฤติกรรมเขาต้องการแบบนี้เรามีหน้าผลิตมีหน้าที่ผลิตขายเราต้องทำนะไม่งั้นเองนั่นหมายถึงรายได้ก็จะไม่มาลูกค้าไม่ซื้อสินค้าเราผลกระทบที่ตามมาก็คือเราขายไม่ได้